สวัสดีครับ สวีดัสสวัสดีกันแล้วนะครับฝากมีนบอแคนแฟนมาลองมาลำไว้จักหน่อยกันแล้วนะครับสัปดาห์ก่อนนี้ซึ่งซึ่งกันแล้วนะครับกับบ่าวขี้คร้านกันแล้วนะครับฝาก มิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับสำหรับผู้รับชมติดตามโอเออุดรพาเพลินรู้อีพาเพลินในช่องทาง YouTube Google บ่าวสื่อ ด้วยดีเสมอมานะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆกันแล้วนะครับ ห่างหายหน้าหายตาพี่น้องบ่ได้ซ้อมเสียงลองมิกลองเศร้ากันแล้วนะครับในการซ้อมเสียงลองมิกลองเศร้านะครับ ให้กำลังใจพี่น้องผู้สู่การสู่งานกันแล้วนะครับอันนี้คือบทกลอนซึ่งซึ่งบทกลอนเก่าก่อนหลังนะครับของจารีตอุดรกันแล้วนะครับ กับ บักขี้คานกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยกับบทกลอนนี้ครับซึ่งซึ่งกันแล้วนะครับ ฝากพื้นที่แท่นใจนะครับฝากมินบอกแคนแฟนหมอหมอลำนะครับ ก็ขอพี่น้องสู่การสู่งานนะครับเป็นคนขยันดีแล้วนะครับอย่าเป็นคนขี้ขลาดคนบ่พื้นนะครับมันบ่ดีนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ อันนี้คือโอเออุดรพาเพลินนะครับได้ฝากบทกลอนลองกอล่ำกอลองกอเล่นนะครับให้พี่น้องได้รับชมรับฟังในการซ้อมเสียงร้องมิกร้องเศร้านะครับให้พี่น้องติดตามนะครับ แฟนคลับนะครับชาวอุดรนะครับชาวตำบลมันขาวนากว้างนาผู้ของเฮาก็ดีนะครับชาว ตำบลมะม่วนนะครับรวมไปถึงชาว กุดสางเฮาผู้รับชมโอเอพาเพลินหรือโอเออุดรพาเพลินด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆกันแล้วนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับกับบทกลอนนี้นะครับ บักขี้คานนะครับบทกลอนซิงเกิลเก่าซิงเกิลหลังนะครับที่เคยดังมาก่อนนะครับของจารีตอุดรกันแล้วกันนะครับในการซ้อมเสียงนะครับให้กำลังใจพี่น้องรองมิกรองเศร้านะครับขอพี่น้องนะครับสู่ต่อไปนะครับกับการซ้อมเสียงเรื่องรองเศร้าผู้เขารับชมติดตามก็ขอให้สู่ต่อไปครับ คลิปทุกคลิปวิดีโอทุกวิดีโอที่ได้ลง YouTube ไปทุกครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งกันแล้วกันนะครับสู่ต่อไปพร้อมโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับผู้อัดอยู่นี่โมเมนต์บ่มีเฮ็ดนะครับก็มีหน่วยเฮ็ดคือกันนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับมีการมีงานเฮ็ดนะครับค้าขายเนี่ยนะครับก็ ขอให้พี่น้องสู่ต่อไปพร้อมกันกับโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเวลาในการฟังร้องฟังลำนะครับมาเข้าบทกลอนนะครับซึ่งๆกันก็แล้วกันนะครับเข้าบทกลอนซึ่งๆกันแล้วกันนะครับกับ บทกลอนบักขี้คร้านของจารีตอุดรกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันแล้วนะครับเชิญครับ ตะวันค่ำลง มือจกทงละยางเลาะบ้านคอยเป็นคนขี้ข้านยางเลาะบ้านหาไอ้สิเห็น ทำไรไถนาเศร้าลดลาอายดำบ่เป็นใครแน่ตั้งแต่นอนเว้นเฮ็ดเวียกบ่เป็นบ่ต้องถามหา บุญบ้านใด อายก็ไปเที่ยวเบิดทุกบ้านบ่เฮ็ดหยัง ขี้คร้านย่างเลาะบ้านหาเหยียบห้อยมา เด็กเด็กเดินเดิน เลาะเบิดคืนบ่ได้หลับตา ยามเมื่อยอายก็กลับมาฟังเสียงเมามาเป็นสายสาย เอาบทก่อนดึงซึ่งกันละกันซิงกันเก่าซิงกันหลังกันละกันนะครับ กับบักขี้ข้านกันเลยนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ฝากให้พี่น้องรับชมทั่วโลกกันนะสำหรับบทก่อนนี้นะครับ เป็นสาวคอยบ่เอากับเขาดีๆเห็นสาวมาคอยกะเฝ้านี้แล่นหาลีเพราะคอยอยากอาย เบาเลี้ยงคานคนเบิดบ้านมาโฮมอยู่อายคานหน่อยหรือว่าคานหลายแห่งเบาแห่งนายโคตรคานมันเลย ย่างไปใส่ คนเอิ้นใส่ว่าบักขี้คานเห็นตาหน้าเขากะลำคาญเอิ้นเบิดบ้านตัวข่อยกะเสย หาเส้นกินเหล้า จนลานเขาบ่เว้านำเลย เขาด่าข่อยกะเสยเสย บ่โทษเขาเลยเพราะข่อยขี้คาน บทก่อนนี้มอบให้พี่น้องนะครับสำหรับเมมบอกเขียนแฟนบอลผู้รับชม อุยผ้าพื้นนะครับด้วยดีเสมอมาในช่องทาง YouTube ก็ดีนะครับ Google Browser ก็ดีนะครับทาง Facebook ก็ดีนะครับ ฝากไว้เจอหน่อยนะครับ เอาผู้ใดลองลองซอยอุยอุดรพาเพลินได้เด้อพี่น้อง เย้ ตัดผมไหมพี่น้องตัดผมไหม แม่ให้เรียนสาวคอยบ่เอากับไผดีๆเห็นสาวมาคอยกะเฝ้านี้แล่นหาลีเพราะคอยอยากอาย เบาเลี้ยงคานคนเบิดบ้านมาโฮมอยู่อายคานหน่อยหรือว่าคานหลายแห่งเบาแห่งนายโคตรคานมันเลย ย่างไปใส่ คนเอิ้นใส่ว่าบักขี้คานเห็นตาหน้าเขากะลำคาญเอิ้นเบิดบ้านตัวข่อยกะเสย หาเส้นกินเหล้า จนลานเขาบ่เว้านำเลย เขาด่าข่อยกะเสยเสยบ่โทษเขาเลยเพราะข่อยขี้คาน เอาฝากบทก่อนซึ่งนี้ไว้จังน้อยกันแหละนะครับสำหรับมีบอกแคนแฟนหมอลำคุณพ่อคุณแม่เอานาสาวรุ่งป่าคุณปู่ย่าคุณตาคุณยายนะครับ สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้รับชมติดตามนะครับในช่องทาง Google Browser Facebook โดยดีเสมอมากันแล้วครับ ก็แล้วกันนะครับในการซ้อมเสียงลองมีลองเศร้าของอุยผ้าเพิ่นหรืออุยอุดรผ้าเพิ่นกันแล้วนะครับให้ความมวลความซื่นให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันแล้วกันนะครับทางชู ทาง YouTube นะครับ Google Browser Facebook โดยดีเสมอมากันแล้วนะครับ ห่างหายหน้าหายตาไปโดนพี่น้องบ่พอหน้าพอตาพี่น้องในการซ้อมเสียงลองมีลองเศร้าให้กำลังใจพี่น้องผู้สู่การสู่งานทุกอาชีพในหน้าที่การงานในเมืองไทยก็ดีเมืองนอกเมืองนาก็ดีนะครับรวมถึงชาวอุดรนะครับรวมถึงชาวตำบลบ้านขาวนากว้างชาวตำบลนาผู้ชาวตำบลมุมนนะครับรวมไปถึงชาวตำบลกุดสาก็ดีนะครับ ก็ ซ้อมเสียงเที่ยนี้คือว่าสำรวมนะครับอาจจะเพิ่มตำบลแน่จังน้อยก็แล้วนะครับ ก็อุยอุดรผ้าเพื่อนนะครับก็ได้ซ้อมเสียงเวียนลงเศร้านะครับก็ได้ทำการทำงานไปนํนะครับก็ได้ค้าขายไปนํนะครับก็ ขอให้พี่น้องอุดหนุนอุย อุดรผ้าเพื่อนหรืออุยผ้าเพื่อนในเด้อพี่น้อง อันนี้บทกลเก่าก่อนหลังนะครับ มอบให้คน เปียกงานบ่สร้างนะครับบ่เฮ็ดบ่สร้างอีหยังนะครับฝากไว้เจ้าหน่อยนะครับ สำหรับคนขยันก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับ ในเมื่อข้างหน้านะครับอุยบ นะครับ อุยนะครับอุยอุดรผ้าเพื่อนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจพี่น้องนะครับผู้สู่การสู่งานนะครับกระทั่งอุยเบาอุดรผ้าเพื่อนในขณะนี้ตรงนี้ก็แล้วนะครับอันนี้คือว่างๆนะครับมาจัดเพลงให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันแล้วนะครับในช่องทาง YouTube Google Browser กันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับสำหรับมีบอกแคนแฟนหมอลำหมอลำนะครับอันนี้ คือนะครับก็มาให้ความมวลความซื่นแก่พี่น้องนะครับ พี่น้องสิกินเหล้ากินเบียร์อยู่หรือว่าสิ นั่งนอนอยู่ก็ทำการทำงานอยู่ก็สามารถรับชมได้นะครับผู้กินเหล้ากินเบียร์อยู่อยากเชื่อมต่อเขาลำโพงใหญ่ก็สามารถเชื่อมต่อเขาได้นะครับในการซ้อมเสียงลองมิกลองเศร้านะครับแต่ละครั้งแต่ละครั้งของอุยอุดรผ้าเพื่อนก็แล้วกันนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ บัดที่นี่นะครับก็ โบ มีหยังบ่หลายอย่างห่างนะครับกับบทก่อนนี้ก็ฝากให้พี่น้องเขารับชมติดตามนะครับในช่องทาง YouTube ในช่องนะครับ ช่อง YouTube กับพี่น้องพิมพ์เข้าไปนะครับช่อง YouTube ว่า พ่ออุย ผ้าเพื่อนนะครับพี่น้องสิได้เห็นโปรไฟล์ และก็พี่น้องสิเห็นทุกคลิปที่อัดมาที่เร็วๆมาแต่เดือนเมษายนนะครับคือว่าก็ได้แจ้งพี่น้องได้รับทราบรับรู้นะครับในมื้อนี้ก็แล้วนะครับบ่สิว่าเปลี่ยนช่องคือบ่บอกกันคือบ่แจ้งกันสำหรับผู้ติดตามก็สิบ่ฮู้นะครับก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเขาในช่องทางนะครับ YouTube ให้พี่น้องพิมพ์เข้าไปว่า พ่ออุยผ้าเพื่อนนะครับพี่น้องก็สิได้เห็นนะครับทุกคลิปร้อยกว่าคลิปนะครับเกือบร้อยยี่สิบกว่าคลิปแล้วครับที่อัดมานะครับในการซ้อมเสียงลงมีลองเศร้าหรือจะเป็นการเฮ็ดการสร้างนะครับหรือสิเป็น ในการพาพี่น้องไปเล่นไปเที่ยวไปเก็บผักเก็บมีนะครับในช่องทาง YouTube ก็แล้วนะครับ ในช่องทาง YouTube ช่อง YouTube คือ พ่ออุยพาเพลินกันแล้วนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งกันแล้วนะครับ ก็ บ่มีหยังว่าหลายอย่าห่างพี่น้องขอขอ ฝากคลิปนี้นะครับบทกลอนเพลงนี้นะครับไว้เพียงส่ำนี้กันแล้วนะครับ กราบสวัสดีครับโอกาสหน้ามีเพลงใหม่คลิปใหม่พี่น้องให้กำลังใจพี่น้องผู้สู้การสู้งานทั่วโลกกันแล้วนะครับสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งกันแล้วนะครับสวัสดีครับ